คลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ได้มีการแนะนำหรือชักชวนในการลงทุน cryptocurrency หรือว่าบิตคอยอะไรก็ตามนะครับผมเป็นเพียงการเล่นเกมเป็นการบอกภาพรวมรีวิวหรือ cast เกมนะครับพร้อมอธิบายจากประสบการณ์ของผู้เล่นนั่นเองเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลงทุนใน GameFi หรือเกม nft นะครับควรศึกษาก่อนการลงทุนนะครับผมเพราะว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนะครับโปรดพิจารณากันไว้ด้วยนะครับผม
โอเคนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนชาวเกม nft ทุกๆคนนะครับผมวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับเกม Pokemoney นั่นเองเนาะซึ่ง อ่าผ่านไปนะครับประมาณ อ่าวันนี้วันที่หกนะครับผมวันที่หกของการเล่นเกมนี้เนาะผมไม่ได้เล่นหรอกจริงๆแล้วผมก็ปล่อยให้มันขุดไปนั่นแหละนะครับก็อ่าอย่างตัวอย่างนะครับผมคือณเวลานี้นะนี่เวลานี้นะครับ ผมเนี่ยได้ทำการเคยเคลมเหรียญเจ้าตัว Pokemoney ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผม ให้ดูเหรียญเนาะ อันนี้นะครับ อ่ะ ใส่นี่นี่นี่นะครับผม อ่าเนี่ยนะครับผม ผมได้ทำการเคยเคลมเหรียญ Pokemoney ไปแล้วประมาณ สองพัน นะครับ สามร้อยห้าสิบสาม นะครับ เหรียญนั่นเองเนาะซึ่งนะครับผมจากการที่ผมได้เล่นเกมนี้มามันก็ขุดนะครับให้ให้เวลาแบบขุดไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะเดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าตัวละครผมขุดได้เท่าไหร่นี่นะครับผม อันนี้เป็นตัวฟรีนะครับผมซึ่งตัวฟรีตอนนี้ขุดได้แล้วนะครับเจ็ดร้อย เอ็น เค จี นั่นเองเนาะซึ่งใช้เวลาจากการ ขุดมานะครับถอนไปวันนี้ก็วันที่สี่แล้วนะครับถอนไปครั้งหนึ่งนะครับวันนี้วันที่สี่ก็ได้มาเจ็ดร้อยนะครับ เอ็น เค จี เนาะซึ่งผมไม่รู้ว่าอีกวันพรุ่งนี้นะครับมันจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หายไปหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันครบเจ็ดวันแล้วนั่นเองเนาะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครฟรีตัวนี้นั่นเองนะงั้นวันนี้เดี๋ยวผมกดเคลมไปเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะได้เงิน ยังไงนะครับผมวิธีการนะครับก็คืออ่ะเพื่อนๆมาดูที่กระเป๋า MetaMask ก่อนของเราก่อนนะครับ ซึ่งกระเป๋า MetaMask ของเราเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม สองพันสามร้อยห้าสิบสามจุดสามสอง นั่นเองเนาะถ้ากดเคลมเข้าไปนะครับเงินมันจะเข้าไปในกระเป๋าเลยนะครับผมนี่กดเคลมไปหนึ่งครั้งนะครับผม ซึ่งผมก็อยากจะบอกนะครับว่าเวลากดเคลมเนี่ยคือค่าแก๊สมันเสียแพงมากเลยนะ เนี่ยนะครับค่าแก๊สเสียโคตรแพงเลยนะครับ เออโคตรแพงเลยจริงๆนะครับกดยืนยันนะครับผม ผมไม่รู้ว่ามีใครได้ค่าแก๊สถูกๆไหมนะครับเออผมไม่รู้เหมือนกันเนี่ยนะครับผม เห็นไหมครับว่าพอกดเคลมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันก็นะครับเหรียญก็จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าของเราเลยนั่นเองเนาะ นี่นะครับ นะครับผมนี่มาดูนะครับเหรียญก็จะเข้ามาเห็นไหมเป็น สามพัน แล้วนะครับผม ประมาณนี้เนาะนี่นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวละครที่เคลมไปนะครับผมก็คือเราได้มาอยู่ ขอโน้ตไว้แป๊บหนึ่งนะโน้ตไว้แป๊บหนึ่งนะครับนะครับเจ็ดร้อยสิบแปดนะครับผมแล้วก็มาดูตัวละครหลักของเรานะที่เราลงทุนไปเนาะแปดร้อยนะครับ นี่นะครับก็ได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นั่นเองเนาะกดชูดออนะครับแล้วก็กดเคลมไปเลยนะครับวันนี้เราจะมาเคลมกันเนาะ ซึ่งเป้าหมายของผมเนี่ยถ้าเหรียญไม่ตกจากราคาเดิมที่เรา ลงทุนไปนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น เหรียญนั่นเองเนาะ สี่หมื่น เหรียญ นะครับก็จะได้ทุนคืนแล้วแต่เนี่ยมันมาเสียค่าแก๊สตรงนี้ครับมันต้องทำให้ได้ สี่หมื่นห้าพัน ประมาณนี้ถึงจะได้ค่าแก๊สที่ถูกนะครับที่ได้คุ้มค่าแก๊สนั่นเองเนาะในการขุดนั่นเอง นี่นะครับก็มาดูกันนะครับนี่ค่าแก๊สโคตรแพงเลยเนี่ย ซึ่งเกมนี้อยู่ได้เพราะค่าแก๊สหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เออนะครับผม กดยืนยันครับ โอเคเนาะคือผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นเกมนี้นะผมแนะนำว่าให้ สิ้นเดือนค่อยมาถอนสิ้นเดือนค่อยมาถอนแล้วกันนะครับเพราะว่า ค่าแก๊สมันแพงเหรียญที่เราได้มานะครับก็อยู่ที่ประมาณตอนนี้นะครับมีอยู่ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับผม ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ นั่นเองเนาะ นี่นะครับเหรียญที่ผมมีอยู่ในกระเป๋านั่นเองเนาะก็มาดูกันนะครับว่า เอ็น เค จี ตอนนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับอ่ะไม่ต้องเข้า PooCoin ก็ได้ PancakeSwap ก็ได้นะครับ อ่ะนะครับผมงั้นไม่ต้องเข้าเนโกะก็มาตรงนี้นะครับนี่นะครับผมเนโกะ ห้าพันสี่ร้อย นะครับ กด max ไปเลยนะครับผมอยู่ที่ ถ้า B Coin มีที่ยี่สิบเอ็ดเหรียญนะครับผมก็ ราคาได้อยู่นะครับ ถ้า บี ยู เอส ดี นะครับผมก็ได้มา เจ็ดจุดหก แปดแปดห้า นะครับผม เจ็ดจุดหกแปดแปดห้า นะครับก็อยู่ที่ประมาณราวละนะครับ สองร้อยกว่าบาทนั่นเองเนาะเจ็ดวันนะครับได้มาสองร้อยกว่าบาทนั่นเอง อันนี้ก็เป็น อ่าเหรียญ B อ่าเหรียญเนโกะนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้เนาะมาดูครับ บี เอ็น บี นะครับไม่ใช่ บี เอ็น บี สิ บี ยู เอส ดี นะครับผม ทูไทยบาท นะครับ ใช้ตัวนี้เป็นตัวยืนยันเนาะ ซึ่งตอนนี้ราคาเหรียญก็คือสูงนะครับเหรียญเหรียญอยู่ที่ ราคามันกำลังขึ้นนะครับนี่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบแปดนะครับผมสองร้อยห้าสิบแปดบาทนั่นเองเนาะซึ่งทุนที่เราลงทุนไปเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบแปดเหรียญนะครับ อ่ะลบตรงนี้ก่อนนะครับ ห้าสิบแปดเหรียญนะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ กว่าบาทนั่นเองเนาะก็ ถ้าเรา ทำการนะครับนี่นะครับผม calculator นะครับผมนี่นะครับ ก็ เก้าสี่ อ่า สี่เก้าจุด สี่แล้วกันนะครับผม แล้วตอนนี้เราได้อยู่ที่ลบ สองร้อยห้าสิบแปด นะครับลบสองห้าแปด จุดสี่เหมือนกันนะครับผม เราต้องตามทุนไปได้นะครับอีกหก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับผม เนี่ยอีก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนั่นเองเนาะก็น่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณ นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยแล้วกันนิดหน่อยนะใช้น่าจะใช้เวลา สาม เดือนนะครับในการคืนทุนนั่นเองเนาะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะยังไงนะครับผมแล้วถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบ เอออยากจะลงทุนจริงๆกับเกมนี้นะครับ ก็ศึกษาดีๆนะศึกษาดีๆนะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็ มันไม่ค่อยได้ทำอะไรครับมันก็ผมไม่แน่ใจว่า เขาเขาเขาผลิตเกมนี้มายังไงนะครับ แต่ว่ามันก็ เหมือนกับเป็นเว็บขุดอะไรอย่างเงี้ยละกันนะครับ คือ ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ผมว่ามันมีความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ แต่ว่า จากที่ดูมานะครับ dev ก็เปิดหน้านะนี่มาดู dev นะครับทีมนะครับนี่นะครับ เขาก็เปิดหน้าแบบเป็นรูปตัวการ์ตูนนะครับผมซึ่งใครอยากเข้าไปดูนะครับ ประวัติของเขาก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ว่าเขาคือใครอะไรยังไงลองไปดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมกับเกมนี้นะแล้วก็ผมก็คงไม่ได้มา พูดอะไรอีกจากเกมนี้แล้วนะครับนอกจากอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ ผมว่าหนึ่งเดือนแล้วนะครับ เราจะได้ขุดมาทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองเนาะเพราะว่าค่าแก๊สแพงเหลือเกินนะครับ เอาเวลาไปขุดเกมอื่นดีกว่านะครับ ผมณณณเวลานี้นะก็คือแบบ ดูเข้าออกเข้าออกบ้าง แต่ไม่ได้แบบถอนแบบ อาทิตย์หนึ่งครั้งสามวันครั้งคงไม่คงไม่ทำแบบนั้นนะครับโอเคนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอสองวินะครับในการกด อ่า subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้กับผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจนะในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมวันนี้คลิปโตEarnก็ขอลาไปก่อนนะครับผมนอนหลับฝันดีครับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับบ๊ายบาย